ท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีทะเมนชัย ที่นี่สถานีทะเมนชัย มีความประสงค์ลงสถานีทะเมนชัย ก่อนท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ครบถ้วนถูกต้องเลยครับ Attention please, welcome to ทะเมนชัย Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciate your patronage and hope to serve you again. Thank you. สถานีรถไฟทะเมนชัยในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่เลือกใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง ขอให้ท่านผู้โดยสารทุกท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ และประสบโชคดีทุกท่าน ที่นี่สถานีทะเมนชัยขอขอบคุณครับ
ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารทุกท่านโปรดงดใช้บันไดทางขึ้นเป็นที่โดยสารและโปรดอย่าขึ้นลงขณะขบวนรถเคลื่อนที่ หากพลันขึ้นมาจะอาจได้รับอันตรายจากขบวนรถได้
ขอความร่วมมือท่านผู้โดยสารทุกท่าน